Morning ค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็ทานข้าวเด้อ เราจะมาดูอาหารกัน อันนี้อยู่ที่โรงแรมนะคะ คุณแฟนสวัสดี
สวัสดีครับ
มีอะไรกินบ้าง
สบายดี มีข้าวสวยแล้วก็ผักเนี่ยปนกันไป
มีข้าวสวยแล้วก็มีอะไรบ้าง มีแตงโม
ชื่ออย่างคือบ่ดี
ยังเช้าอยู่ เอากินให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่ง
มากินนำกัน
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะผู้ใหญ่บ้าน <laughs> พี่น้อง เมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าน้องก้อยมีชู้ เพิ่นมีผัวน้อย 10 คนบ่
หลายคนแต่บ่รู้จักคน
จนว่าเครียดเพิ่นซั่น เอาเบิ่งสิพาพี่พาน้องเบิ่งว่ามีหยังแหน่ อันนี้ก็เป็นน้ำส้ม แล้วก็เป็นแตงโมนะคะ แล้วก็เป็นพวกสลัดนะคะ สลัดเป็นพวกถั่วเย็บซ้ำ เป็นอ่างล้างมือ อันนี้ก็จะเป็นประมาณไข่ดาว แล้วก็ให้เห็นมีเบคอน เป็นไข่ดาวอย่างเดียวนะคะ แต่เราก็อันนั้นให้ อันนี้เป็นจืดนะคะ เดี๋ยวสิมาตักให้เบิ่งอยู่พี่น้อง เป็นผักกับผัดหมู ผัดผักรวม แล้วก็ผัดวุ้นเส้นนะคะ เป็นข้าวสวยค่ะ ไปเบิ่ง อร่อยไหมคะ เอาซุปด้วยไหม
บ่
ซุปร้อนๆ ซดจะได้สบายคอเนาะ
เอาอยู่
อร่อยไหมคะคุณชาย
แซ่บหลาย
วันนี้ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งดูพระอาทิตย์ขึ้น
ได้หลายอย่าง
ใช่ ได้หลายอย่างเลย มารอบนี้นครพนมเนี่ย มันบรรยากาศดีแฮงเนาะ ยามมื้อเช้าเนาะ แต่เอ๊ะ ไม่เห็นชาวประมงใช่ไหมคะ พี่น้องชาวประมงฝั่งลาวก็อย่าลืมเซฮัลโหล โบกมือมาทักทายเพิ่นนำแหน่เด้อพี่น้อง อันอิหยังก็พี่น้องท่าแขกบ่ แม่นบ่คะ
แม่นครับ
แม้กระทั่งพระประกาศยามมื้อเช้าก็ได้ยินอีกเนาะ
แม่น
ก็ได้ยินตอนเช้าๆ มีผักวุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อจ้า
ตัวตักหลายแฮง
ดีจ้าพี่น้อง อร่อยไหมคะ
แซ่บ
แซ่บ หลังจากใส่บาตรกินข้าวแล้ว เราก็สิเช็คเอาท์จากโรงแรม แล้วก็เราก็จะเดินทางเช้าๆ
แล้วเราก็กลับบ้านเรา ลืมเอาแล้วนะ
เอาความหมอ
แม่
เดินเดียวสิคะ สวัสดีค่ะ อิ่มแล้วบ่คะคุณชายวันนี้
อิ่มตัว
โอ้
ใช่ไหมเคาน์เตอร์
ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณชายกำลังเคลียร์อยู่ อะไรนะคะ ให้เซ็นด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ วันนี้ขับรถขับเองใช่ไหม ฮะ วันนี้ขับรถกลับอุบลเอง
บ่ครับ
เอ้า ตอนนี้มันผ่านสะหวันนะเขตด้วยนะ
28 ค่ะ รับมัดจำคีย์การ์ดได้เลยนะคะ
ไปเลยไปรับตังค์
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
นั่งก่อน ให้สัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์อะไร เดินทางกลับบ้าน <laughs> เรืออยู่อีกเต อยู่อีกเต พอดีแล้วก็ ตอนแรกเนี่ยเขาสิบ่พันเลย แล้วก็เอาได้ผัว เขาสิมาหาเลยแล้วนะ ตอนแรก
มันเป็นจริงเหรอคะ
จักแล้วเนาะ บางทีเป็นจริงก็มีนะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
คนที่แอบมักเด้ มันห้ามเขาบ่ได้
ขี้ฮาดประโลงมาส่ง
ไป
เครียดประโลงมาส่งพี่น้อง ฝันว่าเฮามีชู้ ฝันว่าเฮามีชู้
บอกว่าไงนะ เวลามากิน
ไป เดินทางมาเลย พาพี่น้องไปเบิ่งอันแม่น้ำโขงนำแน่หน่อยหนึ่ง เออ อันนี้คือยามมื้อเช้าเพิ่นสิมีบริการ 50 บาท ใส่บาตรยามมื้อเช้า ให้พาพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำโขงนำแน่
ทะเลมันขึ้นสูง มันเกาะได้แล้ว
ริมแม่น้ำโขงจริงๆ ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดี น้องก้อย บรรยากาศดีแฮง น้องก้อยไปย่างเบิ่งแล้ว โอ้โห บ่ว่าสิเป็นบรรยากาศตอนเช้า บ่ว่าสิเป็นแบบว่าใส่บาตรหน้าโรงแรมจั่งซี้นะคะ ออนซอนพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นทำมาหากิน ผู้เพิ่นมีบาตร ฝั่งพุ้นกะมีบุญมีงานเด้อ ฝั่งพุ้นเด้อ คึกคื้นอยู่ ประกาศตั้งแต่เลิก เออ คือมักสาวเสียยินแต่เช้าแท้ฝั่งพุ้น
นั่นเลย
อ้ายบ่ได้แอบจิ้มแต่กินมันหล่อตา โอ้ย แต่แม่นจะม่วนเนาะฝั่งพุ้น
ไอ้ห้องบ่ผิดพลาดนะ เพราะว่ามักเด็กมักสาวเสียยิน
กกกล้วยนี่เพิ่นก็ปลูกไว้ มันเกิดเองมันเด้อพี่น้อง
เว้าไป
บ่ เพิ่นปลูกไว้ มันบ่ต้องไปหดน้ำคู่มื้อ คืออยู่ทางบ้านเฮาเด้เป๊ะ
เออ ผู้คนเขาก็ปลูกไว้แล้วเนาะ มันขึ้นเอง ก็บ่ฮู้
มีบักแข้งพร้อมหมดเลย
บ่ มา
อ๋อ บักฝ้ายบ่ บักฝ้าย
กกกรุงเทพ
ฮะ กรุงเทพฯ บ่ เอามาโมะยามเก็บแขนบ่
เขาเจ้าไปนึ่งกินตำแจ่ว
บักม่วงก็มี
ผักตำลึง ตำลึงก็มี
อันนั้นเป็นเกาะ เป็นเกาะหาดทรายเด้อพี่น้อง เป็นทราย
เป็นว่า
ออนซอน
มักสาวใส่ยีน อ้ายบ่ได้อ่านกินแต่ซีนมันล่อตา บ่โดนอ้ายก็ลืมโตนซา มันลำบาก เอา เอา
เอาสิหอมคุณแฟนเนี่ยก็บ่ได้ ให้หอมในยามมื้อเช้าหน้าโรงแรมก็บ่ให้หอม
มันเจ้ามีชู้
เอาพี่น้องเครียด เอาคนแบบนี้ก็มี
ครับ ครับ
ฝันที่เอาหอมกันเนี่ยสิขับรถแล้วบัดนี้ ไปขึ้นรถคนนู้น
กลับอุบลเด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่เดินทางไปอุบล คิดฮอดตากับยายแล้วเพิ่นสิว่าจังได๋เนาะ
ปกตินี่ คันลูกเขยออกจากบ้านนี่โทรนำ
แม่นครับ
เอามื้อนี้บ่ได้โทรนำเลย
บ่ เขาบอกเพิ่นว่าเฮามาไกลเด้ คันว่าอยู่ในเขตสำโรงน่ะ ต้องโทร
โทรหาเฮาบ่ติ โทรหาผู้ใด
โทรหาพี่ติ๋ม
<laughs> พี่น้อง
ต้องถามพี่ติ๋ม เพราะว่าอันนั้นเป็นเลขาของเขา ไปไสไปนำกัน
เออ
ว่ามื้อนี้
ล้อรถเพิ่นหมุนไปไส ผู้ใดไปนำกันบ่เพิ่นว่า
ครับ
โอเคค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์ทุกหม่องทุกบ่อน
วันนี้ครับ รวย
ค่ะ เอา สวัสดีค่ะพี่น้อง
บ๊ายบาย